สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ เอฟ ซี มิราจ สองพันยี่สิบสอง ในรุ่น หกสิบ ปี Lady Art นะครับ วันนี้มาแนะนำวิธีเบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีถอดแผ่นกรองอากาศมาทำความสะอาดด้วยตัวเอง นะครับ รวมไปถึงกรองแอร์ด้วย คันนี้วิ่งมาแล้ว หมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพด้านในจะประมาณไหนนะครับ เพราะว่าใช้บนท้องถนนทั่วไปแล้วก็มีถนนลูกรังบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่ต้องใช้อะไรนะครับ มีแค่ปั๊ม ปั๊มลมนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราสามารถนำรถไปที่ร้านนะครับ ก็เป่าลมก็ได้ หรือว่าเข้าเช็คระยะ หนึ่งหมื่น โล สองหมื่น โล ก็ให้ทางช่างเขาเป่าให้ก็ได้นะครับ แต่ถ้า เรามีปั๊มอยู่แล้วนะครับ เราขยันทำความสะอาดเราก็ สามเดือนครั้งนะครับ สองเดือนครั้งก็ก็ได้นะครับอ่ะขั้นตอนสำหรับกรองอากาศนะครับ ให้เราปลดตรงนี้ ในรุ่นมิตซูบิชิมิราจนะครับเนี่ยตรงนี้สองอัน กิฟล็อกตรงนี้นะครับ ปลดออกมาหนึ่ง สอง นะครับ จากนั้นมันจะมีอันนี้มันจะเป็น ร่องเสียบเข้าไป เราก็ดึง ดึงออกมาประมาณนี้ นะครับฮะก็จะเห็นกรองอากาศด้านในนะครับ นี่ เราก็สามารถขยับนิดหนึ่งก็ได้นะครับ เราสามารถดึงกรองอากาศออกมาเลยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้นะครับ ก็เริ่มคล้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเคาะฝุ่นให้ดู เห็นไหมฮะฝุ่นเต็มเลย สังเกตดูฝุ่นนะครับ อันนี้เราไม่เคยทำความสะอาดตั้งแต่ต้นมานะครับ เหมือนระบบหายใจของเรานะครับ ถ้าเราไม่เคยทำความสะอาดไม่มีแมสป้องกันนะครับ ก็จะมีฝุ่นประมาณนี้ ด้านในก็จะประมาณนี้ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวค่อยมาเป่าทำความสะอาดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกรองแอร์นะครับ ด้านใน กรองแอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงเก๊ะเก็บของนะครับ เราก็เปิดขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราปลดตัวเก๊ะตัวนี้ออกนะครับ ก็คือดึง ดึงออกมาถอยหลังนิดหนึ่งก็ตกมาแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นะครับ ถ้าจะดึงนะครับ ให้เราสังเกตดูด้านในนะครับ นี่ ก็เราจะพบกับตัว ช่องเสียบแอร์ นะครับ ให้เราทำการบีบ ตัวนี้ นะครับ เปิดออกมา ประมาณนี้นะครับ ดึงออกมาเลย นะครับ โครงสร้างจะประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็เป็นตัวเสียบเข้าไปกับตัวล็อกของตัวตู้แอร์ นะครับ เห็นไหมฮะ ให้เราทำการบีบตรงนี้ นะครับ ดึงออกมาแล้วก็ดึงออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการดึง แผ่นกรองแอร์ออกมานะครับ มันจะดึงยากนิดหนึ่ง กดกดเอามานะครับ สังเกตดูด้วยเวลา ถอดออกมาแล้วตำแหน่งไหนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ดูด้วย ก็ดำพอสมควรนะครับ ฝุ่นเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันทั้งสองอันเลยนะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง มาดูกันนะครับ ก็เป่าปกติเลยนะครับ เนี่ยทำความสะอาดเลยนะ เป่าให้สะอาดเลยนะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ สังเกตดูฝุ่นเต็มไปหมดเลย อ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ มาต่อกันอันนี้ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เป่าให้สะอาดเลย นะครับ จนกว่าไม่มีฝุ่นเลย แล้วก็มาเป่าที่ตัวนี้ด้วยนะครับ ภายในกรอง นะครับ เห็นไหมฮะ ฝุ่นเต็มเลย เราก็เป่าทำความสะอาดเลย เอาลืมเปิดสวิตช์อีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ ตัว ครอบกรองกรอง นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ เป็นอันเรียบร้อยสะอาดแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกรองแอร์นะครับ โอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ไปในตำแหน่งเดิมนะครับ สังเกตเห็นฟันด้านล่างนะครับ กับขอบด้านบนก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็เสียบเข้าไปคืนเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับ จากนั้นก็ทำการปิดฝานะครับ ก็คือเสียบตัวนี้เข้าไปก่อน นะครับ เสียบ ฟันนี้เข้าไปก่อน เสียบไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ เสียบฟันนี้เข้าไปก่อนนะครับ มันจะมีล็อกตัวล็อกมันนะครับ แล้วก็ดันเข้าไป ให้มันตรงล็อกนะครับ มันก็จะเข้าดังก๊อก นะครับ จากนั้นตัว เก๊เก็บของนะครับ เราก็มาเสียบคืน นะครับ กดเข้าไป อ่ะเรียบร้อยแล้วก็ปิดเข้าไปเลย อ่า นะครับ ประมาณนี้เรียบร้อยเลย นะครับอ่ะโอเคแล้วเราไปติดตั้งตัวแผ่นกรอง อากาศข้างนอกต่อนะครับ ก็ตามสเต็ปเลยนะครับ เมื่อเราเป่าเสร็จแล้วเราก็ อ่าอันนี้ออกมาก่อนนะครับ แต่ถ้า มีสองคนแต่ถ้าเราไม่ได้ถ่ายเราก็จะง่ายนิดหนึ่ง นะครับอ่ะเสียบเข้าไป นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตก่อนแป๊บหนึ่ง คืออ้าตัวกล่องฝากล่องนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อัดเข้าไปอันนี้ผมถ่ายมือเดียวมัน จะลำบากนิดหนึ่ง ใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ จากนั้น ก็ทำการดูล็อกเสียบตรงสองล็อกสองรูนี้ด้านบนกับด้านล่างนะครับ เสียบให้เข้าเลยนะ โอเค แล้วก็ เมื่อเข้าแล้วเราก็ทำการรัดด้วยกิฟล็อกตัวนี้ ทั้งสองอันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สำหรับวิธีการทำความสะอาดกรองอากาศรวมไปถึงกรองแอร์นะครับ ด้วยตนเองนะครับ ก็สามารถทำได้ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับในการบำรุงรักษารถของเรา นะครับ ให้สะอาดแล้วก็พร้อมใช้งานอยู่เสมอ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีเบื้องต้นนะครับ ผิดถูกประการใดก็ต้องขออภัย อันนี้สำหรับคนที่กำลัง ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ในการดูแลรักษารถของเรานะครับ ก็สามารถทำได้ ด้วยตนเองนะครับ โอเคนะครับ ถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ